โครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับ เป็นโครงการที่สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน ได้ร่วมกับหน่วยงานส่วนกลางที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันสนับสนุน โครงการนี้เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาถึงปีนี้ก็ ห้า ปีเต็มแล้ว มีผู้ปกครองและก็น้องๆนักเรียนเริ่มรับรู้ ถึงการมีอยู่ของโครงการนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง น้องๆนักเรียน ที่จบการศึกษาภาคบังคับจบมสามในแต่ละปีและมีความจำเป็นทางครอบครัวไม่ได้เรียนต่อ มีความจำเป็นต้องไปทำงานทันทีหลังจบการศึกษาเนี่ย ก็ มาร่วมสมัครเข้ารับการฝึกทักษะอาชีพ ก่อนที่จะเข้าสู่ตลาดแรงงาน ใช้เวลาประมาณ สี่ถึงหก เดือน ก็จะเป็นการเข้าไปสู่ตลาดแรงงานในฐานะแรงงานมีฝีมือ หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยทางกรมประชาสัมพันธ์ โดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดทุกจังหวัด ได้ช่วยเผยแพร่กิจกรรมการเคลื่อนไหวของโครงการ การมีอยู่ของโครงการนี้ในแต่ละจังหวัด ก็สร้างการรับรู้สร้างความเชื่อมั่นสร้างความมั่นใจ ก็ทำให้โครงการขับเคลื่อนไปด้วยดีครับ สำหรับ น้องๆนักเรียนที่กำลังจะจบมสามในปีการศึกษานี้นะครับ แล้วมีความจำเป็นทางครอบครัว ที่ไม่สามารถที่จะเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นไป และก็มีความจำเป็นอย่างแน่นอนเลยที่จะต้องไปสู่ตลาดแรงงานไปทำงาน หารายได้ช่วยผู้ปกครองอีกหนึ่งแรง อยากจะเชิญชวนน้องๆให้สมัครเข้ารับการฝึกทักษะอาชีพนี้นะครับโดยสมัครได้ที่คุณครูแนะแนวก็ดีหรือที่สถาบันหรือสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดซึ่งมีอยู่ทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดทั่วประเทศเนี่ยเพื่อมาเข้ารับการฝึกอบรมใช้เวลาไม่นานประมาณ สี่ถึงหก เดือน แล้วค่อยไปทำงาน ก็จะทำให้น้องๆเนี่ยเข้าไปสู่ตลาดแรงงานในฐานะแรงงานมีฝีมือ สิ่งที่ที่ตามมาก็คือค่าจ้าง แรงงานจะได้ค่าจ้างแรงงานที่สูงขึ้น สูงกว่าค่าแรงขั้นต่ำก็จะทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ก็อยากจะเชิญชวน โครงการนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของการเรียนฟรี กินฟรีมีอาหารเลี้ยงทุกมื้อ อยู่ฟรีก็คือมีหอพักไม่ได้เสียเงินเพราะนั้นก็ก็อยากจะเชิญชวน น้องๆนักเรียนและก็ผู้ปกครองครับให้สมัครเข้าร่วมโครงการนี้ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายทิเบตอันไทยสงฆ์ครับ บ้านอยู่อำเภอโคกสำโรงครับ จังหวัดลพบุรี ก็คืออยาก หางานอยากหารายได้ครับ อยากมีประสบการณ์เพื่ออนาคตของเรา ได้ประสบการณ์เยอะเลยครับ แล้วก็ได้บรรจุเป็นพนักงานบริษัทแล้วครับ เป็นรับเป็นเงินเดือนนะครับ ตอนนี้เข้าประกันสังคมเรียบร้อยครับ ส่วนมากก็จะซ่อมรถพวกรถมือสองครับ รถที่ เออเราอย่างเช่นรถลูกค้าซื้อไปแล้วไม่ได้จ่ายค่างวด แล้วก็โดนยึดมา เราก็ จะทำเป็นรถมือสองแล้วเอามาบิ้วครับ ปรับสภาพให้เป็นรถขายมือสองแบบหน้าร้านครับ ก็อยากฝากน้องๆที่มสามหรือมหกที่ยังไม่อยากเรียนต่อนะครับ ก็มาฝึกกับโครงการนี้ได้ครับ เขามีงานดีๆให้ทำเยอะมากมายเลยครับครับสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานครับ ให้ข้าวทุกมื้อเลยครับ ข้าวฟรีทุกมื้อเลย แล้วก็ที่พักที่อยู่อาศัยฟรีหมดทุกอย่างครับ มาแค่ตัวอย่างเดียวครับ อาจารย์สอนดีมากเลยครับ ถ้าไม่มีอาจารย์ก็ไม่มีผมยืนวันนี้เลยครับ